สตูลอีโค100โครงการกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวทริปนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลหรือททท.ลงพื้นที่เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวหลักในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล โดยเล็งเห็นศักยภาพของชาวสวนกาแฟในบ้านหัวควนตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งเป็นสวนผสมที่ชาวสวนยางพารานำกาแฟพันธุ์โรบัสต้ามาปลูกเพื่อสร้างรายได้เสริมและทยอยเก็บผลผลิตมาจนบัดนี้ที่นี่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวมาศึกษาดูงานและชื่นชมผลผลิตและทดลองเก็บสร้างความตื่นเต้นและตื่นตาให้กับนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย โดยสวนกาแฟนี้เป็นสวนหนึ่งในเครือข่ายที่มี 30 ครอบครัวเข้าร่วมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรแม่บ้านนาข่าเหนือปลูกต้นกาแฟ 100 ปีพันธุ์พื้นเมืองซึ่งมีรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่นด้วยพื้นที่ปลูกอยู่ในดินแดนอุทยานธรณีโลกสตูลสภาพอากาศแร่ธาตุจากภูเขาหินปูนยุคออโดวิเชียนอายุกว่า 450 ล้านปี ปัจจุบันปลูกสืบทอดกันมา 4 ช่วงอายุคนแล้ว
ครับที่นี่นะครับเป็นกาแฟโรบัสต้าโบราณนะครับ ซึ่ง อยู่ในแหล่งอุทยานธรณีโลกนะครับ ก็เป็นกาแฟที่ อร่อยนะครับ แล้วก็เข้มข้น รสชาติโรบัสต้ากาแฟแท้นะครับ ของจังหวัดสตูลนะครับ
นอกจากการปลูกกาแฟที่นี่ยังมีกระบวนการผลิตกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทางกลุ่มได้นำทุกส่วนของกาแฟมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ใบและเปลือกกาแฟนำไปสกัดสีผ้ามัดย้อม ยอดอ่อนทำชากาแฟและทำอาหารเมล็ดกาแฟใช้ทำโกปีโบราณกาแฟสดกาแฟคั่วอ่อนกาแฟคั่วบดหยาบละเอียด ทอฟฟี่กาแฟส่วนดอกทำชาดอกกาแฟทำปุ๋ยส่วนกากกาแฟใช้ทำสบู่สครับกาแฟสบู่จีโอปาร์และก็นำไปทำปุ๋ยได้ด้วยเช่นกัน ด้านนางรุจินกสำเรหรือกะเตาะประธานกลุ่มบอกว่านอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีบริการจัดเบรกกาแฟโบราณกาแฟสดฐานเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตกาแฟการทำผ้ามัดย้อมให้นักท่องเที่ยวหรือกลุ่มที่มาศึกษาดูงานได้ชมด้วย
คือทุกอย่างที่นี่กาแฟใช้ประโยชน์ทุกส่วนเลยค่ะ ไม่มีการทิ้งให้เสีย คือไม่มีการทิ้งให้เปล่าประโยชน์ เรากลับมาเป็นสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มทุกอย่างเลยค่ะ
ทางด้านนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมทริปนี้บอกว่าได้เห็นกระบวนการผลิตกาแฟตั้งแต่การเก็บเมล็ดพันธุ์จากต้นซึ่งเป็นความรู้ใหม่และมีโอกาสได้ชมการทำผ้ามัดย้อมที่สกัดสีจากเปลือกกาแฟทำให้รู้ว่ากาแฟให้ประโยชน์มากกว่ากาแฟแก้วหนึ่งแต่ยังสามารถนำไปแปรรูปได้อีกหลากหลายผลิตภัณฑ์
วันนี้ได้มีโอกาสมาที่สวนกาแฟของ ร้าน โกปี้นาข่านะครับ แล้วก็ไปดูการปลูกกาแฟของเขา <laughs> ก็คืออึ้งมากก็คือเขาปลูกแซมกับต้นยาง ในสวนยางนะครับ แล้วก็ได้มาดูวิธีการทำกระบวนการทำกาแฟของเขา ที่มีโรงงานด้วยฮะ แล้วก็เครื่องมือทำเองทำ handmade เลยนะครับ แล้วก็กาแฟที่นี่รสชาติเข้มข้นดีครับข้นมาก
หากนักท่องเที่ยวหรือหน่วยงานใดสนใจโกปี้นาข่า โกปี้ 100 ปีของดีนาข่า คุณค่ากาแฟโบราณอุทยานธรณีโลกสตูล สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข 0950903227 ส่องใต้นิวส์รายงาน